นี่มันเริ่มกินหมด เกลี้ยงละ เริ่มเสร็จสวยแล้วทุกคนเห็นไหม สวัสดีค่ะ พบกับมีนาบาร์เบอร์นะคะ วันนี้นะคะมีนาก็จะมาตัดทรงนะคะ เปิดข้างนะคะ แล้วก็เฟดต่ำนิดนึงนะคะ ก็ไปดูวิธีและขั้นตอนในการตัดของช่างมีนาได้เลย ก่อนที่จะเข้าไปดูนะคะ อย่าลืมนะ กดไลค์กดแชร์นะคะ และคอมเมนต์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างมีนานะคะ ทุกคน ไปดูกันเลยค่ะ เวลาแบ่งผมนะคะก็สำคัญมากเลยนะ เราต้องแบ่งแบบว่าเส้นตรงๆนะคะ นี่นะคะ เวลาแบ่งเส้นตรงนะ เวลาเราซอยนะ มันก็จะไม่ทำให้งานเรายุ่งยากหรือว่าเสียเวลาในการมาเก็บซ้ำอีกรอบนึงนะคะ มีนาก็จะใช้นะคะ เป็นหวีใหญ่แล้วก็ปัตตาเลี่ยนนะคะ มีนาไม่ได้ใช้เป็นตัวรองนะคะ เราจะขึ้นเป็นกับหวีเลยนะทุกคน วิธีขึ้นนะคะ ช่างมีนาก็จะขึ้นตั้งแต่มุมตรงจอนี้นะคะ ให้ทำหวีขึ้นอย่างนี้นะ นี่ เราจะสร้างไกด์ไลน์ก่อนตรงจอนะคะทุกคน อันนี้เทคนิคแบบว่าเราไม่ได้ใช้ตัวรองนะคะทุกคน นี่นะคะ เราก็จะสร้างขึ้นไปนะคะ แล้วเราก็จะมาเก็บส่วนตรงหลังหูนี้นะคะ เราก็จะเก็บขึ้นแต่งทรงขึ้นไปกับ หัวลูกค้าเลยนะคะ นี่นะคะ ตรงจอเราก็จะเก็บขึ้นนะคะทุกคน นี่ แล้วก็เราก็จะเก็บข้างหลังขึ้นอย่างนี้นะคะ ตั้งหวีนะคะ แบบนี้นะ มีแนวขึ้นอย่างนี้นะคะ พอเราได้ไกด์ไลน์นะคะ มันก็จะง่ายนะ เราก็จะตั้งหวีขึ้นอย่างนี้นะคะ ทุกคน นี่นะคะ ตรงนี้เราก็จะทำแบบ สไตล์แบบว่าลอยหวีขึ้นไปนะคะ นี่ เข้าตั้งแต่มุมจรเหมือนเดิมนะ มุมจรเราก็จะทำหวีลักษณะอย่างนี้นะคะ ไปอย่างนี้ นี่นะคะ ส่วนตรงนี้นะ เราก็จะทำแบบแนวนอนนะคะทุกคน ให้มันเท่าเทียมกันนะคะ นี่นะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงหลังคอนี่นะ ให้เราตั้งขึ้นไปอย่างนี้นะคะทุกคน ตั้งไปอย่างนี้ลักษณะนี้ขึ้นไปเฉียงเฉียง ส่วนข้างหลังเราก็จะได้หัวทุยๆนะคะ ทุกคน ได้ความทุยนะคะ นี่เราก็จะเก็บขึ้นไป แล้วก็ข้างหลังมันก็เชื่อมกันเลยนะคะ โอเคนะคะ เราก็จะใช้ปัตตาเลี่ยนของต้าบาร์เบอร์นะคะ ตัวนี้นะทุกคน รับรองว่าคมมากๆนะคะ เราจะดูว่าการเก็บขาวมันจะขาวขนาดไหนนะคะ ตัวนี้นะทุกคน โอเค เราจะกันขอบให้ก่อนนะคะ การเข้ามุมของช่างมีนาก็จะเข้าตรงปากมุมของข้างขวานี่นะคะ ในการจิกให้มันเป็นรูปสระอานะทุกคน นี่นะ นี่นะคะ จิกลงมาอย่างนี้นะคะ นี่มันก็จะได้ความคมนะคะทุกคน เราจะลงปัตตาเลี่ยนตัวเล็กกันขอบตัวนี้ก่อนนะคะ ลักษณะในการกันนะคะ จะมี2นะคะ วิธีนะคะทุกคน เราจะกันด้วยปัตตาเลี่ยนตัวเล็กนะคะ พอกันเสร็จนะคะนำร่องเสร็จเรียบร้อยนะ เราก็จะใช้นะคะใบมีดโกนนะคะ มาซ้ำอีกรอบหนึ่งค่ะ มาเก็บตอผมนะคะ ให้ขอบนั้นมีความเด่นขึ้นมา เราก็จะจิกนะคะ ตรงนี้นะคะ โอ้ รับรองว่าขาวมากเลย คือเราจะจิกแบบไล่เขาต่ำๆนิดนึงนะทุกคนนี่นะคะ เนี่ย เราจะจิกเส้นอย่างนี้เลยนะคะ อยู่ที่ว่าลูกค้าจะสั่ง request เข้ามาว่าต้องการการไล่เฟดสูงขนาดไหนนะคะ สูงแบบกลางหรือว่าต่ำนะคะทุกคน มันมีลักษณะในการไล่เฟดด้วยนะทุกคนในความสูงกลางต่ำนะคะ ความต้องการของลูกค้าว่าต้องการสูงขนาดไหนนะทุกคน โอ้โห คือตัดขาวได้ดีมากอะทุกคน คือไม่มีตอเลยนะ ถ้าใครที่แบบว่าเป็นลูกค้าที่แบบว่าไม่ชอบใบมีดโกนแล้วนะคะ แบบคือไม่เอาได้ไหมนะคะ ตัวนี้ก็คือจบเลยนะ จบเลยนะทุกคน บางทีบางตัวนะ กันขอบบางตัวนะ ที่มีนาเคยใช้นะคะ มันยังมีตอผมอยู่นะทุกคน คือตัวนี้คือจบเลยไม่มีตอผมเลยนะทุกคนดูนะ แบบไม่ต้องใช้ใบมีดโกนซ้ำอีกรอบนึงอะ คือเก็บขาวได้เลย หรือถ้าใครจะปลงผมนะคะ โกนหัวเงี้ย บวชเงี้ย ตัวนี้ก็เอาอยู่นะทุกคน เนี่ยมันขาวจริงๆนะทุกคนดูดิ ไม่มีตอเลยค่ะ นี่นะคะ สินค้าเขาดีจริงๆนะทุกคน นี่นะคะ การไล่เฟดก็ถือว่าสุดยอดมากนะ ในการไล่เฟดแบบขาวๆนะคะ นวลกลืนเนี่ย ตัวนี้นะคะ ลองใช้ดูได้นะ ลองเปิดใจนะคะทุกคน ถ้าใครสนใจสินค้าตัวนี้นะคะ ก็ แอดไลน์ใต้ลิงก์ที่ช่างมีนาทิ้งไว้ได้เลยนะคะ เราก็จะมาดูฝั่งนี้กันนะคะ ต่ำๆเลยนะทุกคน จิกเส้นกันก่อนนะคะ ตรงนี้นะคะ โอ้ถ้าใครแบบว่าเอาไปโกนหนวดก็ได้นะทุกคน โกนหนวดก็ได้เลยนะ โกนหนวดก็ถือว่าผ่านเลยนะคะ ไม่ต้องเจ็บเลยอะ่ะ ไม่มีโกนไม่ต้องใช้เลยนะทุกคน นี่นะคะ ตรงนี้ก็เหมือนเดิมเลยนะ เราก็จะเข้าแบบมุมแบบครึ่งวงกลมนิดหน่อยนะคะ ตรงจอนเราจะปล่อยขาวเลยนะ เพราะว่าเราไล่ขึ้นไปไล่เฟดนะคะ ต่อมานะคะเราก็จะปรับฟันนะคะ โดยการใช้เบอร์1นะคะ แล้วก็ปรับฟันลงมาอย่างนี้นะคะ ทุกคน นี่นะคะ แล้วก็ไถ นะคะ ไถขึ้นอย่างนี้นะคะ นี่นะ เชื่อมไปเลยนะคะ นี่นะคะ แล้วเราก็มาใช้เบอร์นะคะ 0.5 ตัวนี้นะคะ นี่นะคะ 0.5 คือเราจะปรับลงนิดนึงนะคะ นี่นะคะ แล้วเราก็เก็บเหมือนเดิมเลยนะคะ เก็บข้างๆเหมือนเดิม ให้มันมีความไล่ระดับลงมาตรงจอนให้มีความขาวนะคะ ไล่ลงมา ตรงหลังหูนะคะ เราต้องพับหูลูกค้าลงนะคะ พับหูเบาๆนะคะ ไม่ต้องลงแรงมากเกินไปนะคะ นี่เราก็จะเก็บอย่างนี้นะคะ โอเคนะคะ ฟันตัวนี้นะ เราปรับชิดก่อนนะคะ แล้วก็ปรับลงมานิดนึง นี่นะคะ แล้วก็เข้านะ เราจะเข้าในมุมตรงนี้นะคะ คือข้างขวานะคะ แล้วก็กินขึ้นไปนะ กินขึ้นไปพอให้มันลบ ที่เส้นที่เรา กันไว้นะทุกคน เส้นที่เรากันแบบว่าให้มันขาวนะคะ ทุกคน เนี่ย ก็เก็บขึ้นไปนะ นี่นะคะ เราก็ต้องมีแปรงด้วยนะทุกคน แปรงนี่เห็นไหม มันต่างกันแล้วนะทุกคน ตรงนี้คือเราปรับนี้นะคะ ตรงนี้อย่าเพิ่งไปสนใจ เดี๋ยวเรามาเก็บอีกร่องนึงนะทุกคน เราจะเก็บแบบนี้แบบสไตล์นี้ไปก่อนนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะใช้ในมุมข้างขวานะ ขึ้นไป นี่ เส้นมันก็จะหาย เนี่ยทุกคน แต่มันยังไม่หายมากนะทุกคน ถ้าเราเข้ามุมเนี้ย เราก็จะเข้าตรงข้างขวานะทุกคน มุมนี้จะเข้ามุมขวานะ นี่นะคะ เราก็จะกินขึ้นไป แล้วเราเวลาเรากลับมานะคะ ให้เราใช้มุมซ้ายในการกิน นี่นะคะ กินขึ้นมา เวลาเฟดเนี่ย ลบนะคะ ลบขอบเนี่ย ยากที่สุดแล้วนะทุกคน คือการลบอย่างนี้นะทุกคน ถ้าเราไปทางนี้ให้เราเข้ามุมขวา เนี่ย ถ้าเราลงมาอย่างเงี้ย ให้เราเข้ามุมขวา ถ้าเราจะขึ้นไป ให้เราเข้ามุมซ้าย นี่ นะตัวนี้ก็เหมือนเดิมนะ เข้าในลักษณะเหมือนเดิมเลย นี่ เนี่ย นะ ขึ้นไป ให้มันเชื่อมต่อกัน เนี่ย มันเริ่มกินหมด เกลี้ยงละ เริ่มเฟดสวยละทุกคน เห็นไหม เนี่ย แต่ตรงเนี้ยต้องใจเย็นๆนะคะ อย่าใจร้อน ในการสะบัดขึ้นไป ห้ามใจร้อนนะ แต่เวลาเราทำเป็นแล้วอะ แป๊บเดียว เรารู้น้ำหนักมือแล้วแป๊บเดียวนะคะ เนี่ย มันก็หายไปเลย เส้นที่เรา กันไว้แล้วมันก็หายไปเลยทุกคน เห็นไหม มันก็หายไปแล้วอะ มุมนี้นะคะ เราก็เข้าซ้ายสะบัดขึ้นไป ให้ตรงซ้ายของปากอะ ในการทำงานนะคะ ในการกินขึ้นไป บางคนไม่รู้อะ เฟดอย่างเงี้ย มันกินไม่ได้ มันกินยากทุกคน นี่คือเทคนิคแบบ ไม่มีใครบอกนะทุกคน ลับมากนะทุกคน นี่นะคะ เราก็กินขึ้นไป ทุกคนดูสิ เนี่ยมันสวยงามมาก นี่นะคะ มุมนี้นะคะ เราก็จะกินข้างขวา กินแค่ปลายเนี่ย อย่ากินหน้านะ อย่ากินเต็มหน้านะคะ ถ้ากินเต็มหน้ามันจะเก็บยาก มันจะทำให้งานมันไม่กลืนขึ้นไป นี่ ทุกคน เห็นไหม มันไม่มีเส้นแล้วทุกคนดูดิ ดู ความแตกต่างคือขาวนวลกลืนตรงนี้เลย ถ้าใครชอบแบบว่าต่ำๆเนี่ยให้ไล่แบบนี้นะทุกคน แต่งขึ้นไป ให้มันมีความบางขึ้นไปอะทุกคน เนี่ย ให้มันเหมือนมีมิติอะมีมิติแบบว่า ตรงนี้ขาว ตรงนี้บาง นี้เข้มอะไรในการแต่งขึ้นไปก็แต่งแค่เล็กน้อยเลยนะทุกคน ให้มันตรงขึ้นไปอะ เก็บออกนิดนึง เนี่ย เข้ามุมซ้ายเหมือนเดิม เนี่ย เอียงนิดนึงนะคะ เนี่ย เอียงกินไปนิดนึง นิดนึง นิดนึง นี่ การเฟดตัวนี้ถือว่าดีมากนะคะ ฟันสองชั้นตัวนี้ถือว่าดีมากเลย แต่มันต้องควบคู่กับตัวกันขอบตัวเล็กด้วยนะ เพื่อให้มีความขาว ขาวนวลกลืนไปเลย มันตัดขาวได้สวยมาก นี่ การเฟดก็ง่ายอย่างนี้นี่เองนะทุกคน ตอนแรกๆเราจะเฟดไม่เป็นนะคะ มันจะเป็นงานยากมาก แล้วมันต้องใช้เวลานานด้วย แต่พอเราเฟดเป็นนะคะ แป๊บเดียวทุกคนเอ้ย ข้างมันยังมีความเป็นเหลี่ยมอยู่นะทุกคน เราก็จะตั้งฉากไปเลย ฉากตั้งแต่ตรงนี้ กินตรงที่มันยังไม่ค่อยรับกับหัวลูกค้านะ เก็บขึ้นไปนะคะ แล้วเราก็จางนิดนึง เราก็เอากิ๊บที่เราติดผมไว้นะคะ ออกนะคะ เราก็จะใช้หวีนะคะ ในการซอยนะคะ ตัวนี้นะ ก็จะฉีดน้ำก่อน ผมของลูกค้านะคะ ปัดไปข้างขวานะทุกคน นี่นะคะ เราก็จะฉีดให้มันชุ่มเลยนะ เปียกๆไปเลยนะทุกคน แล้วก็มาดูว่า เราจะเอาออกให้เขาเท่าไหร่นะคะ ถ้าลูกค้าที่แบบไม่รู้เนาะ เราก็จะซอยออกนิดนึงนะคะ ในการเซตทรงนะ โอเค ถ้าข้างนี้ไม่ซอยนะ เวลาลูกค้านะคะ ใช้ชีวิตประจำวันนะคะ ในการที่แบบไม่เซ็ตผมนะ ลูกค้าไปปล่อยสระผมเอง ทางนี้ยาวเกินไป เอ้า ทางนี้ทำไมสั้นเกินไปนะ ลูกค้าก็จะรู้สึกว่า เฮ้ย ทำไมตัดอะไรให้เขาอย่างนี้นะคะ นี่นะ เราก็จะเก็บขึ้นไป ลักษณะอย่างนี้ เฉียงมาอย่างนี้นะคะ มุมที่ไม่ได้ปัดเราก็ต้องเก็บเหมือนเดิมนะทุกคน นี่นะ เราก็จะเก็บมาเรื่อยๆ นี่นะคะ เก็บแบบลักษณะแบบเฉียงลงมาอย่างเงี้ย แบบว่าไม่ต้อง อันเนี้ยแบบทื่อๆ มันจะไม่สวยนะทุกคน พอเราเก็บความยาวเรียบร้อยนะคะ ยังไม่ได้นะทุกคน เราก็จะจับช่อตรงนี้ขึ้นมาก่อน ไกด์ไลน์อันดับแรก ตัด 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 ตัดนะคะ เชื่อมต่อไป กรรไกรฟันปลาเราก็จะสับแค่ตรงปลายนะคะ ลักษณะในการสับนะคะ 1 2 3 นะ 2 3 นี่ 1 2 3 ให้มันมีความพลิ้วตรงปลายนะคะ ไม่มี แบบว่าไม่ต้องหนามากนะคะ สอยอย่างนี้ เป็นขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ในการตัดนะ เราต้องใช้ไดร์แล้วก็แปรงกลมนะทุกคนในการเซตทรงนะคะ วิธีเซตทรงนะคะ เราก็จะไดร์ข้างหน้านะคะ แล้วก็ม้วนขึ้นไป ไดร์ยกโคนนะทุกคน ให้เป็นทรงที่แบบว่าโมเดิร์น แบบว่าออกแบบสไตล์วินเทจนะคะทุกคน ดึงโคนให้มัน ตั้งนะคะ ใครที่เป็นผมบางๆเนี่ย เวลาเซตทรงอ่ะ ให้มีลักษณะแบบผมหนาเนี่ย ก็คือการดึงโคนให้มันตั้งนะคะทุกคน แต่ถ้าคนที่มีผมหนาอยู่แล้วนะคะ คือก็ไม่เป็นไรค่ะ แล้วก็ไดขึ้นไปอย่างนี้นะคะเลยนะคะ ในการเซตทรงนะ นี่นะคะ มันก็จะรับทรงแบบนี้เลยทุกคน แต่งนิดนึง เก็บต่อนิดนึงนะคะ นี่ มุมนี้นะคะเราก็จะเข้านะคะ แบบนี้เลย เอาด้านมีดทางหัวนะคะลง นี่มันก็จะได้ความโค้งนิดนึงนะคะแต่งนิดเดียวเองไม่ต้องเยอะนะคะ นี่เราก็จะเก็บนิดนึงนะคะคือตัวนี้นะคะตัวกันขอบตัวเล็กเนาะ คือมันเก็บได้เท่ากับมีดโกนเลยนะเธอดูดิ เนี่ยข้างบนเห็นไหม เนี่ยเหมือนกันเลย แต่ที่หนูมาใช้เพราะว่าเก็บนะคะ ขนอ่อนๆนิดนึงเก็บงานละเอียดนะคะ ถ้างานละเอียดลูกค้าก็จะชอบนะทุกคนว่าแบบเอ้ยช่างแบบใส่ใจมากเลยนะคะแต่งนิดเดียวนะคะทุกคน แต่งตรงที่มันเป็นจอเนี่ยค่ะให้มันมีลักษณะเป็นรูปสระอาโค้งนิดนึงนะคะเพื่อที่จะดึงดูดให้ทรงนะคะดูเด่นออกมานะทุกคนเวลาเซตมันก็จะได้มีความหล่อโมเดิร์นนะคะทุกคนความหล่อแบบสไตล์แบบ ผู้ชายชิลๆนะคะแบบสายลุยๆนะทุกคน
นี่นะคะเราก็จะใช้โปรเมดให้กับลูกค้านะคะ นี่เราเซตนี่เราก็จะจับทรงลงมาอย่างนี้
รอฟิล์ม ฉันไม่เห็นด้วย
โอเคนะคะในการตัดทรงนะคะเปิดข้างนะคะแล้วก็เฟดข้างล่างนิดนึงนะคะในการเฟดแบบต่ำๆนะคะก็เสร็จเป็นเรียบร้อยแล้วนะทุกคนโหดูดีหล่อไหมทุกคน นี่นะคะถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์นะคะและคอมเมนต์นะคะเป็นกำลังใจให้ช่างมีนานะคะทุกคนวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมนะคะติดตามนะคะและกดกระดิ่งให้ช่างมีนาบาร์เบอร์ด้วยนะคะวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ